สวัสดีครับ 19 มีนาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาชม รายงานหรือว่าพัฒนาการของต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่เราปลูกเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับ มาถึงวันนี้ก็ครบ 10 เดือนแล้วนะครับ นี่คือลักษณะพัฒนาการของต้นทุเรียนที่มีอายุ 10 เดือน ที่เราทดลองทำการปลูกแบบยกโคกนะครับ นี่ครับ เราทำการเอาดินลูกรังมากองไว้มีความสูงประมาณสักเกือบ 1 เมตรนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ทำการปรุงดินตรงนี้ให้ สมบูรณ์ก่อน วิธีการในการที่เราทำการปรุงดินนั้นก็คือเราเอาปุ๋ยหมัก เอาเศษวัสดุอาหารและจุลินทรีย์ผงจุลินทรีย์ก้อนต่างๆ น้ำหมักต่างๆ มาหมักตรงกองปุ๋ยหมักตรงกองดินตรงนี้ เราทำการหมักไว้ประมาณสัก <coughs> เดือนกว่าๆนะครับ จากนั้นแล้วเราจึงเอาต้นทุเรียนหมอนทองต้นนี้ขึ้นมาปลูกไว้ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงขณะนี้ครบ 10 เดือนแล้วครับ ปรากฏว่าต้นของเขานั้นสูงเกือบจะ 2 เมตรแล้วนะครับ และเราก็ปลูกต้นทุเรียนบ้านไว้อยู่ 2 ต้น นี่คือต้นทุเรียนบ้านนะครับ นี่คือต้นทุเรียนบ้านที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะทำการทาบขาหรือว่าเสริมขา โอกาสนี้ถือว่าเหมาะแล้วในการที่เราจะทำการเสริมขานะครับ วิธีการสังเกตว่าต้นที่พร้อมที่จะเสริมขาแล้วติดได้ดีก็คือให้สังเกตว่าต้นเขากำลังมียอดอ่อนออกมาแบบนี้นะครับ ต้นที่กำลังแตกยอดอ่อนนี่คือต้นทุเรียนบ้านนะครับ ส่วนต้นทุเรียนหมอนทองเขาก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมาเหมือนกัน ลักษณะอย่างนี้ถ้าหากว่าเราทำการเสริมขาประกบเข้าหากันนั้น เนื้อเยื่อเขาจะประสานกันได้ดีมาก ติดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงในฤดูแล้ง โอกาสที่แผลจะเปื่อยจะเน่านั้นก็ยาก นี่ครับดูระบบนิเวศข้างล่างนะครับว่าการที่เราปรุงดินให้ดีทำดินให้มีชีวิต มีปุ๋ยหมัก มีน้ำหมัก มีจุลินทรีย์ต่างๆนี่ระบบราก ระบบนิเวศข้างล่างนี่เขาจะทำงานได้ดี ซึ่งมันเหมาะกับ ลักษณะนิสัยของรากทุเรียน คือรากทุเรียนเขาจะชอบในลักษณะดินที่ชุ่ม ดินที่มีชีวิตร่วนดี แล้วก็มีน้ำอย่างเพียงพอเหมาะนะครับ แล้วก็เรามีการไว้หญ้านะครับ ก่อนหน้านั้นเราทำการไว้หญ้าในช่วงฤดูแล้ง ช่วงกุมภามีนานี้ แล้วเราก็เพิ่งมาตัดหญ้าออก แล้วหญ้าพวกนี้เราก็เอาไว้ตรงนี้แหละ ในช่วงต้นฤดูหนาวนั้น เราได้ดำเนินการเอาฟางนะครับ เอาฟางมาห่มดินช่วยต้นทุเรียนเล็กเหล่านี้ที่เราทำการปลูก ตั้งแต่เดือนพฤษภา 66 เป็นต้นมา ผลปรากฏหรือว่าผลดีของการที่เราห่มดินนี่จะทำให้ทุเรียนเล็กเหล่านี้รอดพ้นฤดูหนาวออกมาได้ โดยที่ไม่มีต้นไหนมีลักษณะอาการใบเป็นซันเบิร์นเลย ทุกต้นไม่เป็น เราได้คำตอบแล้วนะครับว่าการห่มดินโดยการเอาฟางหรือ เลี้ยงหญ้าคลุมดินไว้นี่ระบบรากเขาไม่เสียหาย เมื่อระบบรากไม่เสียหาย ใบก็ไม่เสียหาย ใบก็ไม่เป็นซันเบิร์นก็จะเป็นในลักษณะนี้สำหรับปีนี้เราได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าการห่มดินนั้นถือว่าตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นปีหน้าท่านที่เป็น เพื่อนๆที่ทำการปลูกทุเรียนนั้นก็สามารถที่จะนำเอาแนวคิดวิธีปฏิบัติเหล่านี้ไปทดลองใช้นะครับ ว่าการป้องกันอาการทางซันเบิร์นนั้น เราป้องกันทางดินนี่จะตอบโจทย์มากกว่าการที่เราจะใช้ปัจจัยในการที่เราจะไปพ่นนะครับ คือถ้าดินเย็นรากก็จะอยู่ดีมีสุข ถ้ารากไม่ร้อนรากไม่เปื่อย ยอดก็ไม่เปื่อยใบก็ไม่เป็นซันเบิร์นนี่คือคำตอบที่ชัดเจนมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะทำการทาบต้นนะครับ สวัสดีครับ